กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตหารือ ท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับ กรณีการขอเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาตามมาตรา 153 ของรัฐธรรมนูญนะครับโดยไม่มีการลงมติ คือตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 153 เนี่ยกำหนดว่าสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 3 ของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ของวุฒิสภามีสิทธิ์เข้าชื่อ เพื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริง หรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมตินะครับซึ่งสวเราก็ลงชื่อไปจำนวน 96 คนนะครับเข้าชื่อไปแล้วขอเปิดอภิปรายตามมาตรา 153 แล้วก็ได้ยื่น ผ่านประธานวุฒิสภาไปเมื่อวันที่ 22 มกราคม 67 โดย มีความประสงค์ที่จะขออภิปราย 2 วันนะครับ ในปลายเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งในญัตตินี้ก็มี 7 ประเด็นหลัก 25 ประเด็นย่อย และประธานวุฒิสภาก็ได้ส่งญัตตินี้ ไปยังนายกรัฐมนตรีแล้วเมื่อ 25 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานะครับโดยแจ้งไปในทำนองเดียวกันว่าขออภิปราย 2 วันปลายเดือน กุมภาพันธ์นะครับแต่ต่อมาได้ทราบจากท่านรองนายกภูมิธรรมเวชชัยว่า เขาให้สัมภาษณ์นะครับผ่านสื่อมวลชนว่านายกไม่พร้อมไปต่างประเทศจะพร้อมก็หลัง 20 มีนาคมนะครับ ซึ่งตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา 2562 เนี่ย ข้อ 171 กำหนดว่าการเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 153 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ทำเป็นหนังสือยื่นต่อประธานวุฒิสภาโดยระบุให้ชัดเจนว่าจะให้ครม.แถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารและการแผ่นดินในเรื่องใด ซึ่งคณะสว 96 คนก็ยื่นญัตติถูกต้องนะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุม ทีนี้ในวรรค 2เนี่ยบอกว่าให้ประธานวุฒิสภาแจ้งการขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามวรรค 1ไปยังนายกรัฐมนตรีและให้บรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมเป็นเรื่องด่วน ตอนนี้ท่านประธานวุฒิสภาก็ ปฏิบัติตามมาตราข้อ 171 วรรค 1นะครับวรรค 2ยังไม่ได้ปฏิบัติเพราะยังรอ รัฐบาลตอบมาว่าจะพร้อมเมื่อไหร่นะครับทีนี้ปัญหาของรัฐบาลก็คือนายกภูมิธรรมเวชชัยเนี่ยนะครับได้ออกมาว่าพร้อมหลังวันที่ 20 เนื่องจากนายกรัฐมนตรีติดราชการไปต่างประเทศ แสดงว่าเรื่องการตอบญัตติและตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องระดับรองนะครับไม่สำคัญเท่ากับที่นายกรัฐมนตรีไปต่างประเทศบางทีก็ไปเที่ยวซะด้วยซ้ำไป แล้วก็ไม่มีรัฐบาลไหนช่วงนี้เขาเชิญไปท่านไปของท่านเอง เพราะฉะนั้นในช่วงเปิดสมัยประชุมเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีควรให้ความสำคัญกับ ฝ่ายนิติบัญญัติบ้าง ในกรณีนี้ใครจะรับผิดชอบถ้าเปิดประชุม ตามมาตรา 153 ไม่ได้มีอยู่2ฝ่ายคือท่านประธานวุฒิสภาครับ กับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 3 ก็ระบุไว้ชัดนะครับว่ารัฐสภาและคณะรัฐมนตรีเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมายหลักนิติธรรม และกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ และมาตรา 164 เนี่ยก็บัญญัติว่าในการบริหารและการแผ่นดินนั้นคณะรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตาม ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยชัดแจ้งนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่า กรณีนี้ถ้าเปิดประชุมไม่ได้เนี่ยที่ผมบอกไปแล้วว่าผู้รับผิดชอบคือประธานวุฒิสภากับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเพราะประธานวุฒิสภายังไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขครบถ้วน ที่ปฏิบัติยังไม่ครบถ้วนคือยังไม่ได้แจ้ง ไปทางรัฐบาลว่าจะขอเปิดอภิปราย และบรรจุญัตติเข้าระเบียบวาระประชุมเป็นเรื่องด่วนเนี่ยเขาบอกให้เป็นเรื่องด่วนนะวันไหนท่านยังไม่ได้แจ้งท่านมัวแต่รอรัฐบาลอยู่ถ้ารัฐบาลไม่พร้อมก็แสดงว่าไม่ต้องตอบ ไม่ต้องมาตอบเพราะจะหมดสมัยประชุมก็วันที่9 เมษายนแล้ว เราแจ้งไปว่าเราต้องการเปิด อภิปรายปลายเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็มีวันจันทร์ที่26และวันอังคารที่27กุมภาพันธ์นะครับแต่บังเอิญว่าวันจันทร์ที่26เนี่ยมันตรงกับวันหยุดชดเชยวันมาฆบูชานะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็จะต้องเลื่อนไปวันจันทร์ที่4และ5อังคารที่5มีนาคมนะครับ ซึ่งช่วงเวลา4และ5มีนาคมก็เป็นช่วงเดือนกว่าแล้วที่เรายื่นญัตติไปเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาว่าควรเร่งรัดบรรจุ เรื่องนี้และแจ้งไปยังรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีความประสงค์จะ เปิดประชุมทั่วไปนะครับในวุฒิสภาเนี่ยช่วงอาจจะวันที่4จันทร์ที่4และ5มีนาก็ได้นะครับกรณีถ้ารัฐบาลไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ รัฐบาลไม่มาก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล นะครับก็ท่านจะต้องมีความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา3วรรค2มาตรา164มาตรา234และมาตรา235ครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ลงชื่อ จำเป็นจะต้องยื่นปปช.ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ